สวัสดีครับอยู่ช่อง proof TV ครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม PES 2021 ครับใน matchday ครับของที่เขาจะเปิดเฉพาะให้คนไทยเล่นนะครับ เป็นอีเวนต์ของไทยลีกนะครับเนี่ย เพราะว่ามันจะมีรอบ 1 กับรอบ 2 ครับเนี่ย มันมาในระบบมือถือครั้งแรกเลยครับ แล้วก็ทีมที่ผมเลือกมาเนี่ยในไทยลีกเนี่ยก็ คือทีมโปลิศเทโรครับทีมที่ผมเชียร์อยู่ในทีมไทยลีกนั่นเอง มันจะเป็น full team เลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมขอปรับตำแหน่งแป๊บนึง มันจะเป็น full team เทโรมาให้เล่นเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ มีตัวครบเลยก็อย่างเช่นพวก ประสิทธิ์ประดุมโชค อาทิตย์ปุจินดาอะไรประมาณนี้ครับ ที่น่าจะรู้จักกัน ครับเดี๋ยวผมไปเริ่มเลยดีกว่า อาจจะรอแมตช์น่าจะนานนะครับเนี่ยเพราะว่าอีเวนต์นี้มันเปิดเฉพาะคนไทยเล่นมันไม่ใช่ทั่วโลกครับ ซึ่งคนไทยเล่นนี่ก็น่าจะน้อย น้อยนะครับ อ้าวโอ้วันนี้มาเร็วครับเนี่ย โอ้วันนี้จับคู่ได้เร็วมากเลย เราเจอ BG ปทุมครับ โอ้โห งานหินเลยเหมือนกัน โห แล้วตัวเกมก็อัปเดตเดียโก้กับธีรศิลป์มาให้ด้วยนะครับเนี่ย โหค่อนข้างจะอัปเดตไวเลย โห ครบเลยครับ สารัชอยู่เย็น อันเดตโตเนสวิกเตอร์ ครบหมดเลยครับ ชัดชัย นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
เข้ามาใน PES 2021แล้วครับ โป ลิศเทโรครับเจอกับ BG ปทุม
It doesn't get a whole lot better than this. The conditions are utopian.
ผมอาจจะไม่ได้เล่นบุกมากนะ
The sky is blue
เพราะ ว่าอันนี้เราเล่นในแมตช์ออนไลน์
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
อาจจะเล่นบุกไม่ ได้ครับ เพราะว่าคนเล่นออนไลน์นี่ก็ยิงคมๆกันทั้งนั้นเลย ซึ่งระดับที่ผมอยู่เนี่ยก็อยู่อันดับ
Truly, this is pristine,
เกือบ 800 แล้วนะ
and the level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
อีกนิดเดียว นะครับ เข้าสู่เกมกันดีกว่าสันทรธิ ลม ณัฐพลสุข
They know it means so much, and they
ชัย เจโก้ชุลปะ
also experience between them a great sense of privilege
ไหลมาทาง ซ้ายที่จตุรงค์พิมพ์คูและ
at
ยังทันอยู่
being able
เอาแล้วลูก นี้เปิดขึ้นหน้ามาแล้วเข้า
to attend.
โอ้โห เข้าหัวอาทิตย์บุญจิดา ยิงขึ้นนำครับ อาทิตย์บุญจิดายิงขึ้นนำให้กับโปลิสเทโร 1-0 ครับ
That is a fine goal, really efficiently done.
โอ้ตั้งแต่ 7 นาทีแรกเลย
Well, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong,
เอาละครับ ขึ้นนำเร็วด้วยครับ โอ้แล้ว ช่วงต่อไปผมน่าจะ รับอย่างเดียวแล้วนะครับ เนี่ย
you struggle.
อาจจะไม่ ได้บุก
But that was beautifully met, it really was.
สารัชอยู่เย็นธีรศิลป์แดงดา เดียโก้ โอ้คู่กองหน้านี่
Well, that has certainly made things interesting.
แบบว่าโอ้โห แล้วกระโดดพลเสียบอย่างนี้ แล้วไอซัคนี่เสียบ
He's off on a marauding run. Oh, he's caught him in or out.
แล้วยังไงครับ
And the referee has given a free kick just outside the box.
ไอแซคคอนนี่กรรมการ แจกใบเหลืองให้ไอแซคคอนนี่ครับ
It's not taken him long, and that's going to be a booking.
และเป็น ฟรีคิกระยะหวังผลของ BG ได้เลยครับ
Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal then.
และคน ปั่นก็คือ เดียโก้หลุยส์ซาน โต
He's gone for goal.
เดียโก้ย่องเข้ามารับปั่น ไม่ ตรงกรอบครับ
He went for the curler.
นะครับจะเป็นตั้งเตะจากประตูโดยประสิทธิ์ประดุมโชค ให้มาที่เอเซคอนนี่ แล้วคืนไปที่ประสิทธิ์ประดุมโชคครับ โยนมาทางซ้ายที่ณัฐพลสุขชัยจับบอลลงได้ดี ทีขึ้นมาณัฐพลสุขชัยสายทรทินลมให้มาที่จตุรงค์พิมพ์คุณ เตโกชลปะ
Police Tero scored early, of course,
กนกพลครับ ที่ขึ้นมา แล้วมาทาง ขวาที่
and it's 1-0.
ดาแกนวัสวิต โอ้นี้มารู้โอกาสได้แล้วแล้ว ไม่ได้ครับ สลัดปองสุวรรณ
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
แล้วมารู้โอกาสแล้ว ติด ที่ เอ้าค้าง ยังได้อยู่อาทิตย์ปฏิดาซัดลูกนิดโอ้โหติดเซฟครับ
And the shot!
เกือบไป แล้ว
Just to get it forward quickly.
เราจะเป็นส่วนของ BG แล้วเดียโก้โอ้โหเร็วมากครับตาม ไม่ทัน
He's left his man.
จังหวะนี้แล้วกนกพลเสียไม่โดน เดียโก้เปิดมาไม่ผ่านครับแม่ เราจะเป็นโต้ขึ้นมา มาทางซ้ายที่จตุรงค์พิมพ์คูณครับ ให้มาที่สันติธรแต่ติดครับ สุชาติสาลีพิมพ์ เรายังได้ที่ความแต่ฮี
Police Tero
สะทรรัตน์ที่ ลม
seeing a lot of the ball and have a 1-0 lead to show for it.
แล้วมาทาง ขวาโอ้โหยังติดครับ โอ้คู่กองหน้าธีรศิลป์กับเดียโก้นี่คือแบบ OP มากเลย หาแล้วครับเข้ามาที่ควานแต่ฮี แล้วที่บุญจินดาก็ไม่ได้ครับ อันเดรสตูเนส
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
ที่สินดังดาให้มาที่เดียโก้แล้วหลุดมา
They're searching through.
แล้วโอ้โหไอแซคคนนี่ โอ้ผมลืม
That's pretty clear, it is a foul.
โอ้โดนเหลืองไปแล้วครับ
This is interesting, he has already had his name taken once.
โอ้ไอแซคโดน เหลืองไปแล้วโอ้โหน่าจะแดงนะครับเนี่ย ถ้าแดงที่ผมต้องแก้เกมด่วนเลย นั่นล่ะครับ
He knows what's coming, a second yellow, and he's off.
อะไรครับงานนี้เล่นยากนะครับ10 ตัวกับ 11 ตัว
Well, the players are making their point, but the ref clearly isn't interested.
แต่ผมเอากองหน้าออกดี กว่า
He's waved them all away.
เพราะว่าเราได้ประตูนำ 1-0 และเอา อุดอย่างเดียวเลย
Well, there may be some scope for debate over the seriousness of the offence, but none over its repercussions.
เอาชุมพลครับแทน ใครดีเตโก้ชุลป้านะ
They'll have to see out the rest of the game with 10 men.
แล้ว ไม่มีกองหน้าเลยครับเนี่ยตอนนี้
Well, I think the alternative was to stand there and do nothing while he tried to score, and obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
เอาชุมพลลง มาเป็นเซนเตอร์แทนครับ แล้วเดียโก้ก็จะเป็นคน ปั่นเหมือนเดิม เดียโก้ซันโต
This certainly looks happy. He's having a go.
ปั่นลูกนี้แล้วชัลับกำแพงได้เตะมุม เตะมุมของบีจีปทุมครับ เปิดโดยสุปัญญา ปูริสาย เปิดมาที่เดียโก้แล้วได้โขกชนเสา เดียโก้ซ้ำอีกทีก็ชนเสาครับโอ้โห
That's a half-decent try.
โปลิเทโล เกือบโดนแล้ว ครับ
A more than decent attempt, Peter.
โอ้โห โอ้เกือบโดนแล้วครับ ประสิทธิ์ ความแต่ ณัฐพลสุขชัยครับ คืนย้อนหลังมาที่ควานแตฮีสัญญาณทิลม กนกพลครับ แล้วก็สำหรับอีเวนต์เนี่ยครับมีเวลาจำกัดนะครับแล้วก็จะมี2รอบนะครับ ถ้าใครเข้าไปรอบที่
Police Tero are in control here on the brink of half-time.
2เนี่ยเหมือน ต้อง ทำ e-point ให้ถึง 6,000 แต้มนะเอ้า
Played into space out.
แล้ว จังหวะที่จัดลงพิมพ์คุณยิงโอ้โหเกือบได้ประตูที่2แล้วครับ โอ้สวนกลับลูกนี้เกือบได้เป็นประตู แล้วเราพูดต่อเลยดีกว่า แล้วก็ในเรื่องต้องได้ประมาณ EP ต้องได้ GP ประมาณ 6,000 แต้มนะถึงจะเข้า รอบ
He's got it.
2เอาแล้วอาทิตย์บุตรจินดาโอ้โหติดเซฟอีกแล้ว
One.
โอ้โหยังไม่ได้ทันพูดเรื่อง GP เลยนะครับเนี่ย พูดต่อครับ GP เนี่ยต้องให้ถึง 6,000 แต้มนะแล้วก็ เข้า รอบ 2ก็จะมีรางวัลคือชนะทิพย์สงกสินครับซิโก้เกียรติศักดิ์
Forward it goes.
เสนาเมืองนะเป็นแบบ
Battles to win it back.
iconic moment นะครับ
That'll be the last act of the first half.
ครับก็จบ ครึ่งแรกไปครับเทโรยังนำ
Well, there you have it, a
1-0 นะ
first half of football, but one that still had its moments.
โอ้โหแล้วผมต้องแก้เกมด่วนเลยครับ
It ultimately produced just one goal.
เอาใครลงดี
A more than decent game up to now. Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline.
เอา สัญชัย ลงแบ็ก ซ้ายนะแทนทางด้าน ของ
The question is now, can they protect it?
ณัฐพลสุขชัยนะครับ
Police Tero head for the dressing room in possession of a 1-0 lead.
เดี๋ยวรอฝั่งตรงข้ามกด ready ก่อน แหมครึ่งแรกแล้วนี่ก็ เราได้จังหวะโต้กลับเยอะมากเลยนะครับแต่ว่า ยังจบเป็นได้แค่ประตูเดียวเท่านั้น ครึ่งสองนี่เขาน่าจะมาบุกแหลกเลยนะครับเนี่ย โอเค มาแล้วครับเขากด ready แล้ว เอาละครับเริ่มครึ่งที่2ครับ BG ได้เขี่ยครับจาก
It goes, and we start the second half.
ขวาไปซ้าย ขอไปซ้ายไปขวาครับ ที่สินแดงดา
Police Tero carrying a one-goal lead.
ไปไม่ ได้ครับควานแต่ ฮี คือมาประสิทธิ์แล้วให้มาซ้ายที่สัญชัย ไหลกลางมากันนกพลบุษบาคม ดาแกนบอสวิต แล้วจีมาเอกชัยสำเร็จชิงกับดาแกนและหลุดสารัตปองสุวรรณมาแล้วครับ
He's got away.
คืน เอกชัยสำเร็จแล้ว โอ้โหเอาละครับดาแกนมีเวลาเยอะ
Helps available out wide.
เปิดมาจตุรงค์พิมพ์คูณโอ้โห
In with a header!
2-0 เฉยเลยครับ โอ้อย่างนี้ก็เล่นง่ายครับจตุรงค์ พิมพ์คูณ
And with that goal comes comfort.
โปลิเทโรทิ้งห่าง BG ปทุมไปแล้วครับ
Police Tero are really pouncing on any stray passes in midfield.
โอ้คือ จังหวะนี้นี่ แบ็กซ้ายเขาหลุดครับแล้วก็
We're talking seconds for an interception to the back of the net.
ทางด้านของดา แกนนี่มี
It's counter-attacking heaven.
เวลาเยอะมากเลยนะโอ้โห
Police Tero take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
มีเวลา ที่จะเปิดนะครับเนี่ยแล้วเปิด แม่นครับให้จตุรงค์พิมพ์คูณ เข้าหัวเต็มๆครับ นำ 2-0แล้วเทโรจับบอลได้อีก
That second goal has such a polarizing effect on prospective moods.
แล้วที่สันติธรลัท ธิลม
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and another will fancy their chances of turning two into three.
กระตุกนิดนึงครับ สุรชาติ สาลีพิมพ์คืนมาอัน เดรสตูเนสอ้าว
Yeah, that does look a foul.
กนกพลไปทำฟาวล์สุรชาติสาลีพิมพ์และเป็นใบเหลืองของกนกพลครับ
Referee's given a free kick. Well, that's a booking. Always looked it.
I just think it was a cheap foul to away.
รับจะได้ ลูกตั้งเตะ สันติภาพจันง่อมให้มาที่สุรชาติสารีพิมพ์ จีมายังติดสัญชัยและสัญชัยทำบอลออกไปเองครับ
Corner.
เป็นเตะมุมของบีจีปทุม
They've played it short.
เล่นสั้นครับสุรชาติสารีพิมพ์ ให้มาที่สันติภาพจันง่อมแล้วยิงลูกนี้ติดเดียโก้เดียโก้พลิกมายิงโอ้ยังติดครับ
It's bounced out!
โอ้โหยังประสิทธิ์บุญโชค
Oh, that's a fine save! Well, as Tesco, Peter, the keeper has just received an A+ grade.
ยังอยู่ครับ ยังอยู่โอ้ ยังเหนียวอยู่ครับประสิทธิ์บุญ โชค เอาละครับ สุปัญญาปุริสาจะเป็นคนเปิด อาจจะเล่นสั้นหรือเปล่าแล้วเปิดมาลูกนี้สุรชาติสาลีพิมพ์โอ้โห
No, he didn't quite meet him right.
ประสิทธิ์ ยังเซฟได้ ครับ
Well, that's why we all say
โอ้โหแล้วดูเนี่ยครับลูกนี้
indecision is fatal.
โขกมาได้โอ้โหเซฟครับ แล้วเหมือนจะเป็นสุรชาติสาลีพิมพ์ทำบอลออกไปเองด้วยครับ โอกาสทองของ BG อีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ กลับมาในเกมต่อครับ คืนมาประสิทธิ์ ชุมพลบัวงาม เอาที่สิน ตัด บอลได้
Gets the better of his man.
ที่สินตัดบอลได้ให้มาที่เดโก้เดโก้พลิกแล้วติดควานไต
He's in! It's a very good battle there.
ฮีจี้ จี้แล้ว
Terrific to watch.
คืนมาที่กันนกพลบุษบาคมจี้มาผ่านมาลูกะ
Good running with the ball.
แล้วอาทิตย์แล้วโอ้โหไม่
Can they build on it? Questions were asked.
โอ้แล้วติดมาลูกะเลยครับคราวนี้
Given the answers.
เราจะเป็นสวนของ BG โอ้ก็ยังไม่ผ่านชุมพลครับกนกพล อาทิตย์ โอ้กำลังจะแตะยิงแล้วครับแต่ติดวิกเตอร์คาร์โดโซ น่าจะเป็นการโต้อีกครั้งหนึ่งของ
And it's played forward.
BG เดโก้ลุยซานโตผ่านได้ แล้วติดเอกชัยสำเร็จแต่ยังได้อยู่ที่ธีรศิลป์แดงดาโอ้โห
Real chance! And somehow he managed to miss it.
เฉียด เสาครับ เกือบโดน อีกครั้งหนึ่งแล้ว
Yeah, this is part of the job. Head down and keep plugging away.
โอ้โห BG นี่ มาเป็นสายฟ้าเลยครับแต่ ยิงออกบ้างหรือว่า ติดประสิทธิ์ประดุมโชคครับควานตี สัญชัย สันติธรลัทธิลม ชุมพลครับ กันนกพล ให้มาขวาที่ดราแกนบอสโควิด แล้วนิดไม่ผ่านลูกะ คืนมาที่เดียโกรุยซานโต สารัตอยู่เย็น
Keeper and try something new.
แล้วคืนชัดชัยบุตรพรม หมายเลขชื่อชัดชัยบุตรพรมนี่น้อยมากครับเกมนี้ รับสันติภาพจันง่อม สุรชาติสารีพิมพ์พลิกผ่านไปได้แล้วให้ที่เดียโก้ ก็ยังติดครับแม่เกณฑ์มัตเทโลนี่ยืนกันแน่นมากนะครับเนี่ย อาทิตย์กนกพล ชิง 1-2 กับอาทิตย์และอาทิตย์ยังไงอาทิตย์ตัดใจซัดเลยแล้วโอ้โห
Good strike.
เกือบไปแล้วครับ
Mighty close.
โอ้โห ยิงลูกนี้บอลตกพื้นด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหผมต้องแก้เกมก่อน เอาเทียเทพลงแทน โอเคครับอาทิเทพลงแทนอาทิตย์ปุจินดา แล้วผมเปลี่ยนอีกคนหนึ่งนะ ได้ไหมเปลี่ยนได้อ๋อเหมือนจะครบโควต้า3คนแล้วนะ โอเค
Time for a change of personnel.
ผมเอาเทียเทพวิโนไทยครับ
Warm ovation on its way, and that is the least he deserves.
ลง แทนอาทิตย์บุตรจินดา
Look, you can only give your all, and he's delivered in that regard.
เอาละครับ
And I think the manager has probably just spotted there
เปิด มาที่เดียโก้ ไม่ผ่านชุมพลอีกแล้ว
tiredness creeping in, and
แต่ คราวนี้เดียโก้แย่งมาได้แล้วควันตี
if that's the case, the right
ประสิทธิ์สัญชัย โยนมาที่ดราเคนบอสโค วิช
Four extra minutes added on.
กนกพลสารัต สันติธร
Hoists it forward.
ให้มาที่ธีรเทพไม่ผ่าน
Forward it goes.
สารัตอยู่เย็น และลูกนี้
Good challenge, it just stood firm.
ธีรศิลป์และกนกพลเคลียร์แผงหน้าแล้ว จบเกมครับโปลิศเทโรครับสามารถเอาชนะ BG ปทุมได้
And there goes the final whistle. Solid, not especially fancy,
2-0
always in control,
โอ้เกมนี้ได้ประตู จาก
enough to win it.
อาทิตย์ บุจินดา
Look back on the game then, Jim.
แล้วก็
Police Tero won thanks to a disciplined game plan.
อีกคนนึง นี่ ลืมชื่อนะอ๋อจตุรงค์พิมพ์คูณครับแล้วก็
Como provided the groundwork and they exploited an obvious central weakness.
เกมนี้ Man of the Match คือ จตุรงค์พิมพ์คูณครับเดี๋ยวเราให้ไปดู stat กันดีกว่าเกมนี้
That's it from us. Many thanks go to Jim Beglin,
เท โรยิง 6 ครับ BG ยิง 8ครับแต่เทโรเฉียบคมกว่า
and goodbye from us.
แล้วก็คลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกริ่งให้ proof TV นะครับ ส่วนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ